เพิ่มเข้าไปนะครับ
อันนี้นอนกี่คนลูก
ต้องเผื่อน้องสามัญด้วยนะครับ
สามคนอาจจะไหวเหรอเนี่ยเต็นท์มันเล็กๆเอง
ที่สามัญรุ่นใหญ่นะครับ
<laughs> อันนี้ไปถึงปารีสแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่านะครับ
เฮ้ยวรกมลถึงปารีสแล้วเหรอ
เนตรนารีลูกเสือนะครับ หมู่ใดที่
ถึงปารีสแล้วเหรอลูก
เอาน้ำถังไปนะครับ แล้วใช้หมดแล้วเอาถังเปล่ากลับมาคืนด้วยนะครับ
แหมทำไมปารีสมันเป็นอย่างเงี้ย ปารีสเนาะมันมันเปลี่ยน เปลี่ยนภูมิประเทศใหม่ใช่ไหม เป็นทุ่งนา
และนักเรียนที่ออกไปนอกบริเวณค่ายนะครับ
โอ้ดูกระเป๋าซะก่อนเนี่ย
เอากลับมาคืนนะครับ
ในกระเป๋ามีอะไรมั่งอ่ะ
ไปไกลครับระดับมุมนั้นนะครับไปทำไม
หูครูเต็มเปี้ยเลย
โอ้มีแต่ขนมใช่ไหม
ครับ กลับมาคืนครับ
มีแต่เสื้อผ้า
มีแต่เสื้อผ้า
สามคนตรงมุมนั้นนะครับกลับมาคืน
แล้วมันจะนอนพอเหรอ
มาหาฟืนมาหาฝั่งนี้ครับ
อ๋อเหรอกระเป๋าขนม
ถ้าจะหาฟืนมาหาฝั่งนี้ครับ
โอ้ครูว่าจะเอาบราวนี่มาขาย
ริมรั้วตามทางทางนี้มีเยอะครับอย่าไปไกลครับตรงนู้นนอกเขตค่ายครับ
เธอขนขนมมาแล้ว แล้ว เปิดดูเต็นท์ข้างในสิ จะนอนได้เหรอลูกตั้งสามคนอ่ะ มันจะมีหลอนนะลูกฮะ
มีร้อนครับ
ลองแล้วเนี่ย
อุ่นครับ
โอ
อ่ะนะครับ
้
ขอความร่วมมือนะครับ
อยู่อยู่หมู่เดียวกันไหมเนี่ย
ลูกเสือเนตรนารีหมู่ใดนะครับ
คนละหมู่อ่ะ
ที่นำน้ำถังไป
เขาให้มาอยู่ละกันได้นะ
ถ้าใช้เสร็จแล้วเอาถังมาคืนด้วยนะครับน้ำ
ฮะ อ่าคอยคอยฟังผู้กำกับสั่ง
ถังเปล่าเอากลับมาคืน นะครับ ถังเปล่าเอากลับมาคืนตอนนี้ด้วยนะครับเพราะว่ารถน้ำ
อืม <laughs> อ่าถึงปารีสแล้วสบายใจได้
มารอเปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้าไม่มีถังเขาไม่เปลี่ยนให้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้า
อ่าเอา action ใหญ่เลยอ่ะ
คุณ ถือถังเปล่าอยู่ให้เอามาเลยนะครับ
<laughs> โอ้โห
ถังเปล่าให้เอานำกลับมาเลยนะครับ
อ่าโอเค
จะได้เปลี่ยนเอาถังที่มีน้ำไป
บ๊ายบาย
นะครับ
<laughs>